สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับเรา The Avenger เช่นเคยครับผม นี้เราก็จะมา Review ตัวละครกันอีกเช่นเคยนะครับ นี้อยู่กับผมมังกิชูแล้วก็ไก่โต้งนะฮะ
ตัวอะไร ครับผม
ตัวละครนี้ก็จะมีชื่อว่า Pentjak Silat นั่นเองนะ เป็นตัวละคร
นักสู้นักสู้แดงอินเหนาฮะ
ครับ เป็นตัวละคร Hero Contest นะ สำหรับ Lost Saga เซิร์ฟเวอร์อินโดนีเซียนะครับผม นี่ รู้สึกมันจะเป็นศิลปะการต่อสู้ของอินโดนีเซียด้วยนะ ตัวนี้
ถ้าไม่รู้นี่ผมว่าชาวนานะ
<laughs>
ถือเคียวเลย
นี้เป็นตัวละคร normal นะผมตัวละครปกติสามารถใช้เปโซเช่ามาลองเล่นดูได้นะ ตัวนี้นะ เรามาดูที่ basic การโจมตีของตัวนี้เลยครับผม ตัวนี้โจมตีได้ทั้งหมด 4 ครั้งนะฮะ นี่ครับแล้วครั้งสุดท้ายจะเป็นการถีบคู่สู้ให้นั่งลงไปนะ เนี่ย ซึ่งสามารถจับ cancel ได้ทุกฮิตทุกการโจมตีเลยนะ เนี่ย ผมสามารถจับ cancel ได้ทุกการโจมตีเลยนะสำหรับตัวนี้ถือเป็นว่าเป็นตัวที่พิ้วเลยนะครับ แต่มันจะไม่สามารถโจมตีต่อได้นะ แต่คุณปล่อย เนี่ยมันจะไม่สามารถโจมตีต่อได้นะ แต่จะโจมตีต่อได้ต้องใช้ดีค้างช่วยครับ เราจะมาพูดถึงดีค้างของตัวนี้ ดีค้างจะเป็นการชาร์จครับเนี่ยชาร์จแล้วก็จะมีเป้า มาชาร์จพลังไว้ที่มือครับ มีเป้าเล็ง ถ้าปล่อยเนี่ยก็จะเป็นการปล่อยคลื่นพลังคลื่นพลังออกไปนะ นี่ครับ สามารถเลือกทิศได้เลยนะ รอบทิศเลยนะ มันจะไม่เป็นแบบเล็งแล้วเคลื่อนที่แนวอย่างเงี้ย แนวคล้ายโรบินอ่ะ มันไม่ใช่นะนี่จะเคลื่อนที่แบบได้รอบทิศเลยนะ นี่ครับ ไหนคุณกันนะครับ เนี่ยถ้าเต็มร้อยมันจะเจาะเกาะด้วยนะครับ นี่ครับ นี่คือเต็มร้อยนะ แต่ถ้าไม่เต็มก็ไม่เจาะนะ ต้องเต็มร้อยนี่ครับ จุดเด่นของไอ้ดีค้านี่ก็คือเมื่อเราโจมตีใส่คู่ต่อสู้ที่นั่งลงเนี่ย อ๋อ เกินนะเกิน เนี่ยมันจะเด้งพื้นด้วยนะผม ถ้าเราโจมตีใส่คู่ต่อสู้ที่นั่งลงนะ เนี่ย ซึ่งอย่างที่บอกครับมันสามารถ ไอการโจมตีปกติสามารถโจมตีต่อได้เมื่อเรากด
เก็บไปหนึ่ง
นะแล้วเราก็โจมตีต่ออีกรอบหนึ่ง สักครู่นะ อาวุธเขานี่เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เคียวครับเคียว
เนี่ยใช้ดีค้างช่วยในการโจมตีต่อได้นะ การโจมตีพื้นฐานนะ ต่อไปเรามาดูเรื่องการกระโดดตัวนี้ครับตัวนี้สามารถกระโดดได้2ครั้งนะ นี่ครับ คล้ายนินจานะ ก็การโจมตีในรูปแบบของการกระโดดเนี่ยสามารถโจมตีได้2ครั้งครับจะเป็นการ แล้วก็ถีบเนี่ย ถ้าเราถีบผู้ต่อสู้ที่ยืนอยู่เนี่ย ผู้ต่อสู้จะกระเด็นนะ นี่ครับจะกระเด็น การกระโดดโจมตีรูปแบบต่อไปก็คือการกระโดดแล้วกดดีค้างครับ เนี่ยดีค้าง จะเป็นการทุบคู่ต่อสู้ เนี่ย สามารถทุบคู่ต่อสู้ที่นอนอยู่ได้ นี่ครับ เนี่ย คล้ายๆไอ้นี่ running back ป่ะที่มันกระโดดแล้วก็ทุบ
ใช่ใช่ครับใช่เลย
ก็สามารถผสมกันได้นะระหว่างการโจมตีกระโดดโจมตีปกติกับกระโดดกดดีค้างนะ เนี่ย ครับ ลืมพูดไปว่าไอ้กดดีค้างตอนปล่อยพลังเนี่ยสามารถจำแคนเซิลได้ด้วยนะ
ส่วนใหญ่
เนี่ยสามารถจำแคนเซิลได้นะ มันเอาไว้แบบว่าโจมตีตัวที่นั่งอยู่อ่ะ นะครับ สามารถจำแคนเซิลได้นะ
กดวิ่งไม่ได้นะ ถ้ากดวิ่งมันจะวิ่งเลยเนี่ยยกเลิกการวิ่งไม่ได้
อ๋อ เอ้ย
ยกเลิกด้วยการกระโดดไม่ได้นะ
ใช่เรายกเลิกด้วยการกระโดดไม่ได้ต้องวิ่งเอา <laughs> ต้องวิ่งเอาหรือปล่อยเอานะถึงจะยกเลิกแต่มันกระโดดไม่ได้นะเวลาเราชาร์จเนี่ยกระโดดไม่ได้
คนเริ่มพูดอีกอย่างหนึ่งสำคัญเลยตัวนี้
ครับ
กดกันค้างได้
ใช่ตัวนี้กดการค้างได้นะ เฟี้ยวมาก มาพูดถึงข้อพิเศษของการกันเลยแล้วกันมันสามารถเนี่ยฮะมันสามารถแดชได้ ถ้าเรากดกันค้างไว้มันสามารถแดชได้ครับเนี่ย แต่มันจะไม่แดชทะลุคู่ต่อสู้นะ เนี่ย <laughs> จะแดชชน เราพูดถึงการวิ่งครับตัวนี้สามารถวิ่งโจมตีได้2ครั้ง จะเป็นการสับคู่ต่อสู้ให้นั่งลงนะอันนี้ต้องโดน2ครั้งติดนะครับผมถึงจะทำให้คู่ต่อสู้นั่งนะถ้าโดนแค่ครั้งเดียวนะถ้าโดนครั้ง2ครั้งเดียวเนี่ยมันจะไม่นั่งนะ โอ้นะ เนี่ยถ้าโดนครั้ง2ครั้งนี้มันจะกึ่งจุกแทนนะต้องโดน2ครั้งติดกันนะ นี่ครับ แล้วก็สามารถ วิ่งแล้วกดโจมตีได้3ครั้งนะครั้งที่3จะเป็นการเสยคู่ต่อสู้ขึ้นไปนะ นี่ครับ ซึ่งการวิ่งโจมตีของเขาเนี่ยสามารถ jump cancel ได้ทุกการโจมตีเลยนะ เนี่ย แต่ไม่สามารถวิ่ง dash attack 2รอบได้นะ เนี่ยไม่สามารถวิ่ง dash attack 2รอบได้ ต่อไปเราไปดูที่การเคาน์เตอร์โจมตีครับผม การ counter attack นะ คุณโจมตีมาครับ เนี่ยครับ การ counter attack
ได้คือ
จะเป็นการสไลด์ไปข้างหลังนะครับผมแล้วก็ตวัดเท้า
ผมเอาผมดีกว่า
มันไอตัวนี้มันกันการค้างไง <laughs> รู้สึกยากไหม
นะ
รู้สึกยากไหมเนี่ย
นี่นะ
มันการค้างเลยกัดจังหวะค่อนข้าง ลำบาก นี่ครับ
พอแล้วพอแล้ว
เคาน์เตอร์แล้วก็สไลด์ไปข้างหลังคู่ต่อสู้นะ แล้วก็ สามารถ jump cancel ได้นะสำหรับการเคาน์เตอร์ของเขา
ไม่พูดทีเดียวไปเลย
คุณจะกันทำไมแล้วคุณจะกันเนี่ย เนี่ยสามารถ jump cancel ได้นะโอ้โหกว่าจะได้ ต่อไปดูที่ skill ตัวนี้ผม skill แรกนะผม skill หลัง skill accessory นะผมจะเป็นการตั้งท่าป้องกันครับ เนี่ย ถ้าใครโจมตีมาเนี่ยมันจะสวนการโจมตีกลับไปครับ เนี่ย แทงเข่าแล้วก็เตะให้นั่งนะ ซึ่งสามารถเคาน์เตอร์ได้นะผมไหนคุณโจมตีผมมาครับ ผมไปตายก่อน แต่เคาน์เตอร์คือเมื่อคู่ต่อสู้โจมตีเรามาเรื่อยๆเนี่ยเราสามารถกด skill ได้เลยสวนกลับไปได้เลยนะ นี่ครับ สามารถเคาน์เตอร์สวนกลับไปได้นะ นอนใช้ได้ไหมเนี่ยคุณได้ผมนอนสิ นอนใช้ไม่ได้นะผม skill นี้ มันออกแนวคล้ายๆ skill ของฮาซามะสัก skill หนึ่งอ่ะ น่าจะเป็น skill หลังปะที่มันตั้งท่าโจมตีแบบนี้นะ
ใช่ใช่
ไปมาดูที่ skill หมวกครับผม skill หมวกจะเป็นการเตะคู่ต่อสู้ให้ลอยขึ้นไปสูงครับแล้วก็กระแทกพื้นนะ เนี่ยครับ เนี่ย ถ้า skill มันคล้ายๆกับหลังไอ้หลัง combat ใช่ไหม
ใช่แล้วก็เหมือนหมวกโรบินิก
ใช่ ผสมกัน นะ แต่ skill นี้สามารถนอนแล้วก็ใช้ได้นะเดี๋ยวคุณให้ผมนอนครับ นี่ครับนอนใช้ได้ด้วยนะ
เป็นสถานะใช้ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้
น่าจะไม่ได้ไหนคุณให้ผมติดสถานะ เฮ้ยใช้ได้ด้วย
เฮ้ย เริ่มดีแล้วเริ่มดีแล้ว
คล้ายๆหลังของคอมแบทเลยนะ
คนอะไรคนอาจจะงงว่าคืออะไรหรอคอมแบท
คุณเอามาโชว์สิครับ
ผมเอาให้ดู
ไอ้ skill หลังที่มันถีบคล้ายๆกันนะแต่อันนี้แต่ skill หลังมันจะถีบให้มึนนะฮะ
คุณทำให้ผมล้มเลย
เนี่ยผมอันนี้จะไม่มึนแบบ
นี่หลังคอมแบท
หลุดไม่ได้
ผมว่าอยากได้แล้วเนี่ย
ไหนคุณน้ำแข็งมาน้ำแข็งมา แข็งใช้ไม่ได้ครับ
ไม่ได้อยู่แล้วครับต้องล้มครับ
เอาเหรอครับ
อยากได้แล้วคุณจัด perfect เลยไหม
Earth Mage ครับ Earth Mage มาสิครับ Earth Mage
มันก็ต้องได้อยู่แล้วป่ะ
นี่ได้ด้วยนะครับ ถือเป็น skill ส่วนที่ดี
พอแล้ว
skill หนึ่งเลยนะหมวกนี้
น่าเก็บไว้ใช้เลย
ครับ ต่อไปมาดูที่ skill ชุดครับผม skill ชุดนี้จะเป็นการ ปล่อยพลังคลื่นเต่าครับ นี่ครับพลังคลื่นเต่า ปล่อยใส่คู่ต่อสู้นะ ตัวคู่ต่อสู้ที่นอนอยู่จะโดนด้วยนะครับ นี่ครับ ดูท่าทางการโจมตีการปล่อยของมันนะคล้ายๆพลังคลื่นเต่าเลยนะ นี่ครับ แต่ข้อพิเศษของ
กดชาร์จได้เลย
skill นี้ก็คือต้องกด D ค้างครับ
ชาร์จ
D ค้างมันจะชาร์จ นี่ครับ
โหไกลมาก
ไกลมากนะ ตอนชาร์จมันจะมาดูตรงมือมันสังเกตตรงมือมันนะตอนชาร์จมันจะพลิกไปพลิกมาให้ดูนะ เนี่ย มือจะพลิกไปพลิกมาแล้วก็ปล่อยพลังออกไปนะครับ แล้วก็ข้อพิเศษของ skill ชุดอีกอย่างนี้ก็คือมันสามารถกระโดดใช้ได้ด้วยนะครับ นี่ครับ
เหมือนเสื้อมังอ่ะ
ใช่
คล้าย
แต่เสื้อมังแบบมันจะกระเด็น ไกลกว่ารู้สึก
ไหนใช้ตอนโดนตีได้ไหม
สักครู่ครับ ใช้ไม่ได้ครับใช้ได้แต่ตอนกระโดด โจมตีอย่างเงี้ยใช้ได้ครับ
อืม
เราโจมตีนะถ้าคู่ต่อสู้โจมตีเราใช้ไม่ได้นะครับ
เก็บไปหนึ่ง
ตัวนอนก็โดนด้วยนะครับผมสำหรับ skill เสื้อตอนกระโดดใช้ เนี่ย นอนก็จะโดนแล้วก็เด้งขึ้นมานะครับ ต่อไปเป็น skill อาวุธครับผม skill อาวุธนี่จะเป็นการหมุนตัวครับหมุนตัวโจมตีไปข้างหน้า เนี่ย ทั้งหมด4ครั้งแล้วก็กระแทกพื้นอีกครั้งหนึ่งรวมเป็น5ฮิตด้วยกันนะ สามารถกดยกเลิกในการกด skill อีกครั้งหนึ่งหรือว่าจะกด A หรือกด S ก็ได้นะ แต่คู่ต่อสู้จะไม่มึนนะ จะชะงักแค่นี้เดียวเนี่ย ซึ่งมันสามารถกด D ครับสามารถกด D เพื่อกระแทกพื้นอย่างรวดเร็วได้ เนี่ย กระแทกพื้นอย่างรวดเร็วนะ แต่ตัวนั่งจะโดนทีเดียวนะครับตัวนั่ง เนี่ยครับตัวนั่งจะโดนทีเดียวมันจะไม่ลอยขึ้นไปนะ ข้อพิเศษของ skill วุธนะครับผมเมื่อเราโดดใช้เนี่ยจะเป็นการตวัด แต่คู่ต่อสู้ครับ นี่ครับ3ครั้งอันนี้จะเป็น3ครั้งนะ3ครั้งไม่สามารถแบบตวัดครั้งเดียวแล้วกดดีตวัดกระแทกพื้นเลยไม่ได้นะต้องตวัดครบ3ครั้งเลยนะสำหรับไอ้นี่ สำหรับตอนกระโดดใช้ ข้างหลังเนี่ยถ้าคู่ต่อสู้อยู่ข้างหลังเนี่ยแล้วเรากระโดดใช้เนี่ย มันจะโดนที่สุดท้ายนะ เนี่ยครับผม สองที่แรกจะไม่โดน
เนี่ยมันจะมีให้ดูนะ
นี่ ถือเป็น skill อาวุธที่หลากหลายนะโดดใช้ได้ใช้บนพื้นได้แต่ใช้ใส่ตัวที่นอน
ได้
ลองกระโดดใช้ กระโดดใช้ใส่ตัวที่นอนได้ด้วยนะ แต่ถ้าเป็นยืนใช้จะไม่สามารถใช้ใส่ตัวที่นอนได้นะ
ตีต่อได้
เนี่ย ต้องกระโดดใช้เท่านั้น ตีต่อใช่ไหม
ใช่ใช่
เป็น อีกตัวที่พิ้วเลยนะ ใช้ได้เลยพิ้วใช้ได้เลยเนื่องจากเขา jump cancel ได้แทบทุกการโจมตีเลยนะ dash attack ก็ได้โจมตีปกติก็ได้
ปล่อยพลังได้อีก
ดีค้างก็ได้ใช่ เนี่ยชอบ
จับกอไว้นะ
เจาะเกาะต้องใช้ครบร้อยนะถึงจะเกาะเจาะเกาะนะ แล้วมันไม่ใช่ทิศเดียวอ่ะมันเล็งรอบทิศนะ เล็งรอบเลย นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็ลองไปเล่นดูได้ครับผมสำหรับตัว Pentjak Silat นะตัวละคร contest ของ Lost Saga อินโดนีเซียนะครับผม ตอนนี้พวกเราทีมงานเดอะเจอร์ขอตัวลาไปก่อนครับผมพบกับการ Review ตัวละครแบบนี้ได้ใหม่ใน episode ต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ